สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันเรื่องของตัว Counter Top กันบ้างนะครับ ปกติเวลาเราสร้าง top เนาะเราก็จะได้หน้าของเขาตรงๆเนาะเขาจะไม่เข้ามุม 45 องศาให้แบบนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับเราจะมาพูดกันนะครับว่าไอการเข้ามุม top เนาะ 45 องศาแบบนี้ทำยังไงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราต้องไปที่หลังบ้านเราก่อนก็คือไปที่ตัว coohom.com นะครับ แล้วเข้ามาที่หน้าของตัว Custom Product ตรงนี้นะครับ ใครที่ปั้น Parametric อยู่แล้วจะคุ้นเคยหน้านี้มากๆนะฮะตัว Product Catalog ของเรานะครับ เสร็จแล้วครับเราเข้าไปที่ตัว Advanced ตรงนี้นะครับ เลือกไปที่ตัว Table Function Setting นะครับ ตัวนี้ครับเขาจะรวมเรื่องของการ set up ของตัว Counter Top เอาไว้นะครับ ทีนี้ของเดิมครับตรงนี้เขาเป็น enable อยู่นะครับ ก็คือไอการเข้ามุมอย่างนี้ ก็คือมุมข้างบนตัด 45 ข้างล่างเป็น 90 องศานะครับ กับมุมข้างบนเป็น 45 มุมข้างล่างเป็น 45 เสมอกันอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถกด enable ได้นะครับ กด enable นะครับ ถ้าเขาติ๊กถูกอย่างนี้แล้ว เราอย่าเพิ่งใจร้อนกดออกจากฟังก์ชันนะ กด save ก่อนนะฮะ ข้างล่างมีปุ่ม save พอปุ่ม save ครับ แล้วเรามาลองเข้าโปรเจกต์ดู ทีนี้ครับ ตอนที่เราเข้าโปรเจกต์มาถึงนะครับ เดี๋ยวเดนนี้จะวาดห้องอย่างง่ายๆก่อนเนาะ ก็คือมีพื้นที่ให้เขาวางตู้เนาะ โอเค เสร็จแล้วครับเดี๋ยวนี้ก็จะไปที่ Advanced Tool แล้วก็ Kitchen นะครับ โอเค เลือก 2 ตู้เนาะที่ความสูงเขาจะไม่เท่ากันนะครับ ตู้นี้ผมอาจจะเอาแค่ 500 นะครับ ทีนี้นะครับ เวลาเราสร้าง counter top เนาะก็คือไป generate counter top นะครับ ก็ปกติเลยครับ process เดิมฮะแล้วก็สร้างเลือก top นะครับ แล้วก็เลือก material นะครับ จะเป็นตัวนี้เนาะจะได้เห็นเส้นชัดๆ ทีนี้ครับข้างล่างเขาก็จะขึ้นมาละว่ามีการสร้างอย่างนี้นะครับ เนี่ยติดตามผมสร้างอันนี้ ลอง generate ออกมาดู นี่นะครับเขาก็จะขึ้นมาเป็นมุม 45 อย่างนี้ เช่นเดียวกันครับกับ in case ที่เราจะสร้างตัวลาวาเนาะ หรือตัว waterfall ข้างๆเนาะ ผมกดตรงนี้ปึ้ง เขาจะเด้งขึ้นมาครับว่าจะให้เข้าแบบ 90 องศาหรือ 45 องศา เสร็จแล้วเราก็กด confirm generate ครับ แล้วเราก็เลือก complete ได้เลยนะครับ กด generate อีกหนึ่งครั้งนะครับ เท่านี้เราก็จะชัดเจนแล้วนะครับว่าเราได้แบบ 45 นะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเราเข้าไปใช้ใน construction drawing เนาะ กดแบบ room ไปเลยนะครับ เขาจะขึ้นด้านหน้ามาเป็น 45 เหมือนกันนะครับ จัดการไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวดูหน้า elevation กันนะฮะเขาก็จะขึ้นมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ออกหน่อย จะได้เห็นชัดนะฮะเขาก็จะเข้า 45 ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงไปลองใช้กันดูครับ สวัสดีครับ